สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องข้อสอบ O-Net ชุดที่ 3 นะคะ เป็นข้อสอบปี 2563 ถึง 2564 ของน้องๆระดับชั้นป.6 แล้วก็ระดับอื่นๆที่สนใจค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่ากำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกขค และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากงจฉชดังรูปค่ะ อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ด้านนี้กข สูงนะคะ 10 เซนติเมตร กค 24 เซนติเมตร ด้านนี้ชช 10 เซนติเมตรนะคะ เขาบอกว่าถ้าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกขคเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมงจฉช แล้วด้านงชคือด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ ยาวกี่เซนติเมตร ข้อนี้เป็นข้อสอบ O-Net ปี 2563 ทีนี้เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ จำสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้ไหมคะ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเอง เศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือ 24 ค่ะ สูงคือ 10เราก็มาตัดทอนกัน 2 1 2 ได้ 12 12คูณ 10 ได้เท่าไหร่คะ 12คูณ 10 ได้ 120 120 ตาราง เซนติเมตร คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเขาบอกว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม 2 รูปนี้พื้นที่เท่ากัน ด้านนี้เอาไปแล้ว 10 ด้านนี้จะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ สูตรการหาพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวหรือว่าด้านคูณด้านนะคะ กว้าง คือ 10 ยาวไม่รู้ติดค่าไว้ กว้างคูณยาวเนี่ยได้เท่ากับ 120 ตารางเซนติเมตร ต้องเท่ากัน เพราะว่าโจทย์บอกมาว่าเท่ากันนะคะ ยาวยอยักษ์นะคะ ก็คือยาว เท่ากับ 120 ส่วน 10 ยาวเลยเท่ากับ 12 เซนติเมตร คำตอบเลยเป็น 12 เซนติเมตร น้องๆว่าถูกไหมคะ น้องๆว่าถูกไหม ตรงนี้ 12 เซน 12 คูณ 10 ได้ 120 ถูกไหมคะ ถูกต้อง โอเคไหม เข้าใจนะคะน้องๆ มาต่อกันข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ถังใบหนึ่งมีน้ำมันอยู่เศษ3ส่วน5ของความจุของถังเมื่อตวงน้ำมันออกจากถังออกไปเนี่ย 40 ลิตร พบว่ามีน้ำมันเหลืออยู่ 11ส่วน25 ของความจุของถัง ถังใบนี้มีความจุกี่ลิตร ข้อนี้เป็นข้อสอบปี 2563 นะคะเขาถามหาว่าถังใบนี้มีความจุเท่าไหร่นะคะของความจุของถังเราไม่รู้นะคะครูดาวให้ความจุของถังเนี่ยเป็น x โอเคไหมก็จะเป็นในถังมีน้ำมันอยู่เศษ3ส่วน 5x นะคะแล้วก็ตวงน้ำมันออกไป ลบ40เหลือก็คือเท่ากับเหลือเท่าไหร่คะ11ส่วน25ของความจุของถังก็คือ x นี่คือตั้งสมการได้แหละถ้าเกิดน้องๆตั้งสมการแบบนี้ได้คิดเลขไม่ผิดแน่นอนโอเคไหมพยายามตั้งสมการให้ถูกต้องนะคะทีนี้ตัวแปรอยู่กับตัวแปรตัวเลขอยู่กับตัวเลขครูดาวจะย้ายตัวแปรไปก่อน ก็เป็นเศษ3ส่วน 5x นะคะตรงนี้มันเป็นบวกอยู่ย้ายข้างมาเลยกลายเป็นลบ11ส่วน 25x เท่ากับลบ40ย้ายข้างมาเลยกลายเป็น40ค่ะ โอเคไหมมันเป็นเศษส่วนอยู่ลบกันได้ไหมคะน้องๆลบกันยังไม่ได้เพราะว่าส่วนไม่เท่ากันตัวหนึ่งเป็น5ตัวหนึ่งเป็น25ดังนั้นครูดาวเลยเอา5คูณเข้าไป ทั้งเศษและส่วนของ3ส่วน5เพื่ออะไรคะเพื่อทำส่วนให้เท่ากับ25มันจะได้ลบกันได้ โอเคนะ5คูณ3ได้15 15x ลบ 11x ส่วนด้วย25เหมือนกัน เท่ากับ40อ่ะ15ลบ11ได้เท่าไหร่คะได้4 4x ส่วนด้วย25เท่ากับ40ทีนี้ครูเราจะย้ายค่านะคะ x เท่ากับ40 25ครูดาวย้ายมาเป็นคูณ25เพราะตอนแรกมันหารอยู่ย้ายข้างมากลายเป็นคูณ4กับ x มันคูณกันอยู่ครูดาวก็ย้ายมาเป็นหาร เป็นส่วน4ตัดทอนกันได้ไหมคะ4 1 4 40เป็น40 10คูณกับ25ได้เท่าไหร่ x เลยเท่ากับ250ค่ะ คำตอบเลยเขาถามว่าถังใบนี้มีความจุกี่ลิตรคำตอบเลยเป็น250ลิตรนั่นเอง โอเคไหม เข้าใจนะคะน้องๆมาต่อกันข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ ร้านของกันและร้านของคิมขายเก้าอี้แบบเดียวกันนะคะ ราคาตัวละ 500 บาท ร้านของกันขายได้เงิน 120,000 บาท และร้านของคิมขายได้เงิน 55,000 บาท ร้านของกันขายเก้าอี้ได้มากกว่าร้านของคิมกี่ตัว ข้อสอบเป็นข้อสอบปี 2564 นะคะกอไก่ 103 ตัว ขอไข่ 105 ตัว คอควาย 130 ตัว งองู 150 ตัวค่ะ ข้อนี้น้องๆลองคิดสิคะว่ามันกี่ตัว กดหยุด แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาฟังเฉลยหมดเวลามาฟังเฉลยกัน <laughs> นะคะ มา ข้อนี้นะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าแต่ละร้านเนี่ยขายไปได้เท่าไหร่นะ ข้อนี้ เราก็มาดูของกันก่อน เขียนเลยกัน นะคะกันขายได้ 120,000 บาท เราก็เอา 120,000 เนี่ยมาหาร 500 จะได้รู้ว่ามีกี่ตัว 0 2 ตัวตัด 0 2 ตัว 5 1 5 5 2 10 เศษ 2 เป็น 5 4 20 เป็น 240 กันขายได้ 240 ตัวนะคะ มาดูคนต่อไปก็คือคิมขายได้ 55,000 หาร 500 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะคะ 5 1 5 51 เติม 0 กลายเป็น 110 ตัว เท่ากับ 110 ตัว เขาถามว่าร้านของการขายเก้าอี้ได้มากกว่าร้านของคิมกี่ตัว ก็เอามาลบกันนั่นเองค่ะ โอเคไหม ได้เท่าไหร่คะ 0 4 ลบ 1 เหลือ 3 ได้ 130 ตัว คือข้ออะไรคะ คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับโจทย์นะคะ ข้อสอบ O-Net ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ